เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม พ.ศ. 2564 ดร.เอกพันธ์ อินทร์ใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นางจารุวรรณ พูลสวัสดิ์ รองปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยนางปิยพร ดวงมณี หัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชน รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม ลงพื้นที่และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ปฏิบัติการกรอกทรายเพิ่มเติม เพื่อเสริมแนวกระสอบทรายเป็นพนังกั้นน้ำให้สูงขึ้น เนื่องจากระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง